เข้ามาก็ยังบ่ได้ซื้อให้เพิ่น
อืม แต่ว่าเอ้าเนาะพี่เนาะ
เบิ่งเบิ่งดูยานี่หมดแล้วบ่
อ่า นี่ก็
ยาแซ่บเพิ่นนี่
กระเตาะกับไฟไหม้บอต้าชื่อมาฝากใหม่
อันตัวสีบัวน่ะ
โอ้
อ่า
ตัวนั้นน่ะ
ไฟไหม้แล้วตัวนั้นนะ
อืม
มูนบยอบแล้ว
ว่าคำหมากเพิ่นยังครบอยู่ว่าซั่นโอ้นี่เป็น
ยายาบำรุงยาวิตามินเนาะ
ยาเพิ่นเด้นี่ อืม
แนวแซ่บเพิ่นก็มีแต่อันนี้แหละนี่
เนี่ยแซ่บสุดใจนะ
อืม
ไม้กับใบไม้นี่แหละบ่
ตู้เนาะ
กลัวกลัวฮอต
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel ตอนนี้ก็คืออ่า แต่งตัวแบบแปลกหูแปลกตาในจักหน่อยนะพี่น้องเนาะก็สิไป อ่า แกล้งกระเบาเนาะพาเบาตาเพิ่นพาสาวเมย์ไปอ่าเปิดหูเปิดตาแน่เพราะว่าเพิ่นใกล้คลอดแล้วยันคลอดแล้วสิบ่ได้ไปนะพี่น้องเนาะสิบ่มีโอกาสไปเนาะก็เลยเพิ่นก็เลยสิพา หาสามีไปแน่ก็เลย ไปถ่ายคลิปนํพี่น้องเอ้ยเนาะก็ตอนนี้ก็คือ ผ่านมาหาแม่ตู้เนอร์เนาะผ่านผ่านทางมา มาอ่า เพื่อนแม่ตู้เนิร์ดพี่น้องเนาะก็คือทางผ่านหั้นนะก็เลยอาสิมาแวะลิ้นนำแม่ตู้เพิ่นก็บ่ได้มาแต่ดนๆพี่น้องเอ้ยเนาะจนสิว่าสิเข้าเดือนเพิ่นบ่จักเนาะ <laughs> ตั้งแต่ดนแล้วแหละสาวแววมาก็ได้ ก็บ่ได้มาอีกเลยเพิ่นทางน้องๆที่เพิ่นก็หลายผู้หลายคนอยู่พุ่นเนาะน้ำรถน้ำหยังเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยอู้ถือว่าเด็ดหลายเนาะอู้สบายดีทางนั้นสบายดี
สบายดี
สบายดีเนาะ เออพี่น้องเอ้ยแดดหลายฮ้อนหลายก็มา เบิ่งทางบ้านทางเฮือนเพิ่นตอนนั้นได้ยินข่าวว่าสิได้อ่าเฮือนใหม่เนาะพี่น้องเนาะกำลังสิสั่งเฮทรายมาตอนนั้นเนาะแต่ก็เสาแล้วมาบัดนี้เอ้าแปลกหูแปลกตาหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ตั้งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮือนก็ได้เนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสาวแววสิปีนกล้องให้เบิ่งเด้อเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนเพิ่นนี่หลังใหญ่เติบได้เนาะเพิ่นก็สิแล้วแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะทางสาวแววก็ใส่ชุดสร้างพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ใส่ชุดสร้างสิไปอ่าแกล้งกระเป๋าหรือว่าไปเที่ยวเนาะมื้อนี้ไปเปิดหูเปิดตาในมื้อหนึงพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นมากะ ไปทำงานต่อหรือว่าเฮ็ดเวียกต่อเนาะไปรับหน้าที่สะพานบุญคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะแต่มื้อนี้ก็พอดีแวะมาหาตู้เนิร์ดเพิ่นเป็นทางผ่านเนาะพี่น้องเนาะทางผ่านไปก็เลยสิมาแวะหาว่าบ่ได้มาแต่โดนๆเนาะไปซั่นเฮาก็เข้าไปหาเพิ่นเลยเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่อ่าต้องเนาะ
แล้วเมื่อยแล้ววะโอนเนาะสบายดีเด้อเนาะโดยโดยโดย
พี่ตู้สบายดี โดยเนาะ
มามา
มากันหลายคน
มื้อนี้มาหลายอยู่ได้อมื้อนี้ที่พากันลงไปแกล้งกระเบา
ไปลิ้นแกงเบา
ไปตู้แล้วจื้อเฮาอยู่บ่บ่ตา
โดยสบายดีน้องแววตา
โดยสบายดีเนาะ
จักอยู่
จื้ออยู่อ่า
จักละชื่อบ่ยังไง
จื้ออยู่บ่ตู้
เรายังจื้ออยู่แม่บ่เพิ่นวะ
เนี่ย บ่ยังเนี่ยไปกู้ชาติเย็บกระยามันอากาศเย็บกระยามัน
อ่า บ่บ่ปูให้จุมเฮากะย่านี่
บ่ เย็บกระยามันนะ
ปูไปปูข้างนอกข้างนอกคน
บ่
อืม
เอาแม่ไอ้บอย
อ่าเอาเอาสาดน้ำในตู้เพิ่นแน่
อะไรอ่ะ
พากันนั่งขายค่ะ
เราเมื่อยแห้งโย
โอ้เมื่อยบ่ตู้
จักสิจัก
บ่สบายสองสามมื้ออากาศร้อน
โอ้สบายอีก
นี่จะเราคุ้มไม่เคยเลยเนี่ย
นี่เหรอเงาะ
อื้อคุ้มไปที่เฮือนมาซั่น
เราเทโลดแล้วแล้วก็
เออ
โอ้ก็คือทาง
เทกูชอบมาแห้งเราว่า
พอสิได้อยู่บ่อนกว้างมันสบายแน่เนาะ
ทางเอื้อนเพิ่นนี่ก็เริ่มเลยเนาะบาวต้าเริ่มสิแล้วแหล้ว
โดย อ่า คืออ่ายังขาดหยังมันได้ใช่ไหมบัดนี้
ขาดที่ดินกับมันแล้วแอมวงกบวงโคตรมาแล้ว
อืมเบิดเบิดงบตัวนี้บ่หรือว่ายังมีคนเสียมาให้อีกอยู่
ไม่รู้อะ
อ๋อใครแน่ซั่น
นั่งไม่ได้แล้ว
อืมสิได้ไปตู้กินข้าวแซ่บอยู่บ่
เขาไม่ได้อะเขางบเขาไม่ได้
อ่า
กินข้าวแซ่บอยู่บ่
บ่แม่นสาวมีนาเมียบ่จิตได้พี่น้องเนาะ
เออ
คนละมีนา
กินกับกับมะม่วงเลย
โอ้กินกับตำบักม่วง
อื
กับแกงไก่หน่อยเลย
ม
แกงไก่น้อย ไก่น้อยๆอันตอนนั้นหลายๆตัวนั่นปะจ๊ะโอ้
เก่งไก่น้อยกินเลย
แบบ
อืม
ว่าสิเลี้ยงให้มันใหญ่บ่แม่นบ่แกงกินแหละ
มันนี่เนี่ยกิน
โอ้แม่ตู้จัดการเลยเนาะ
อ่า มันบ่ เออมันบ่มีได้กินล่ะ
มีแนวกินเพิ่นว่า
บ่แต่ว่าก็ยอมรับได้เราน่ะเนาะแบบน่ะมาแบบเทื่อใดก็อังก้อยอังก้อยอยู่
แม่น
เก่าหั้นแหละ
อะ อ่า
ตะเพงเด้อสาวแววเพิ่นตะเพงเด้อ
ฮะ
จื้อได้อยู่
เคี่ยวหมากตุกตัวอยู่
มันไม่ได้เมื่อยมันก็เมื่อยมันไม่ได้เช่ามันก็เช่า
อืม
บัดเมื่อยก็เมื่อยบัด
ผู้เฒ่าว่าแล้วบัด
ดีก็ดี
เมื่อยบัดเซาอากาศร้อนก็เมื่อยหนาวจักหน่อยก็บ่สบายอีก
ใครว่ากินยา กินยาชา
อืม
โอ้กินยา
มันเช่า
เอ่อยามีแฮงยังกินคือเก่าอยู่บ่ยายาวิตามินเจ้าน่ะ
เมื่อเจ้าคิดบ่อยเมื่อเจ้าจ้าบ่
เมียพ่อต้า
อ่า
เมียบอต้าเพิ่น
บ่เห็นหุ่งเด้อ
ยังเห็นยังเห็นคักอยู่บ่มัวแล้วเนาะ
เราบ่เห็นดอกแต่ขนาดนี้ยังอยากลืมล่ะ
บ่ค่อยเห็นหุ่งแล้วบัดนี้เนาะ
เมื่อกี้ยังจื่อเสียงได้ว่าน้องเมย์เว้าเพิ่นว่า
เออ
ยังจื่อ
เพิ่นสิมาทวงเอาไก่คืนจะเห็นไก่แพ้แล้ว ได้จักโตละไก่เจ้าหั่น
ว่าจิหน่อยอยู่กำนี่กินแต่ไก่แล้วบัดนี้
ฮะ
จิหน่อยอยู่กำนี่ก็กินแต่ไก่แล้วว่ะมาหาขอไก่นำแม่ตู้ก่อนนะว่ะ
เย็นแกะไปไหน
ได้หลายโตแล้วบ่
มันหอม
เออ
แต่ว่าไก่เพิ่นก็หลายเลยเนาะเพ
แม่นหลายอยู่
หญ้าเป็นฝูงอยู่
เราแพงได้ปีนั้นมาเราเทียดจะลักข้าวสาร
ไก่
อ่าอ่าลูกสาวเกลือไก่ลูกสาวให้เนาะ
ไว้กินแน่ติจะเกลือไก่
เออเราบัดแพงไก่บาทนี่ลักใส่อ่าถ้วยใส่หยังไว้
เขาว่าลักเขาไปเกลือไก่บ่
อืม
อืม
ส่วนตัวเองน่าจะสิกินยังวันนี้ไปเกลือไก่บ่เลย
กินกินแต่มากหั้นแหล้วไม่ตู้เนาะ
แบ่ง แรงมาอยู่ข้าวหมาก็ยังบ่ได้ซื้อให้เพิ่น
แล้ว
แต่ว่าเอาเนาะพี่เนาะ
เบิ่งเบิ่งอยู่ยานี่หมดแล้วบ่
อ่า นี่ก็
ยาแซ่บเพิ่นนี่
กระเตาะกับไฟไหม้บอต้าชื่อมาฝากใหม่
อันตัวสีบัวน่ะ
อ๋อตัวนั้นน่ะ
อ่า ไฟไหม้แล้วตัวนั้นนะ
อืม
มูนบยอบแล้ว
แล้วข้าวหมากเพิ่นยังครบอยู่ว่าซั่นโอ้นี่เป็น
ยายาบำรุงยาวิตามินเหรอ
ยาเพิ่นเด้นี่ อืม
แนวแซ่บเพิ่นก็มีแต่อันนี้แหละนี่
เนี่ยแซ่บสุดใจนะ
อืม
ไม้กับใบไม้นี่แหละบ่
ตู้เนาะ
กลัวกลัวฮอตมอดเลยนะเราเห็นนะ
แกะ
เกี่ยวคักปานหยัง
เนาะแซ่บสุดใจเลย
อื
เคี่ยวหมากปากแดง
ม
เจ้าปากแดง
อ่าอ่า
ๆผู้สาวส่ำน้อยปากแดง
เพิ่นเพิ่นได้บอกอยู่บ่ว่าเมื่อใดเพิ่นสิมาเฮ็ดให้แล้วเฮือนนี่
ฮะ
เพิ่นได้บอกอยู่บ่เมื่อใดเพิ่นสิมาเฮ็ดให้มันแล้วเฮือนนี่ หาเพิ่นเว้าอยู่บ่เพิ่นเว้าอยู่บ่
เดี๋ยวว่า
เพิ่นเพิ่นถามว่ามื้อใดเพิ่นสิเฮ็ดเรือนให้แล้วนี่บ่ได้ยิน
ฮะ
บ่ได้ยินเด้
บ่ได้ยินน้องแววตาซิมใช่แล้วดู
เพิ่นบอกอยู่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดเรือนให้มื้อใดสิแล้วมาเฮ็ดเรือน
บ่ได้บอกครับ
แนวเร็วอ่ะ
อืมเนี่ยเลยเออโอ้ยเนาะมื้อใดเฮือนสิแล้วนี่ว่าเพิ่นบอกอยู่บ่
เออจักแล้วจัดเขาเดี๋ยวนี้
โอ้ อืม โอ้ยเนาะ
ยังบ่รู้หั้นนะ
จัดให้เขาเอง
ต้องใส่เสียงในจักหน่อยได้อนี่
เลย อืม
เพิ่นบ่ค่อยได้ยินว่า
ซ้ำอันอันวาต้าส่งเสียงหาน้องนุ่งว่านี่มันเลยเป็นหยังบ่
อืม
จะให้เขา
หายแล้วมื้อวานนี่ก็ได้
เดี๋ยวมันจะก่อน
อืมอยากอยากปูพื้นให้แล้วซะก่อนเนาะพอได้ไป้อยู่ให้มัน
โอ
อื
เย็นแหน่
ไม่เหนียว
ม
ย้านอีกอย่างก็ย้านแต่ฝน
ก็ยามันก็เกิด
ตกเนาะยามนี้จักหน่อยนี้
อืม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 
เจอก่อนยามฝนน่ะ
กันห้าไม่กินไม่เยอะก็
เพราะว่าทางนี้มันลุบเด้มันบ่ทันได้แล้วย้านน้ำท่วมในตู้เพิ่นเด้
ใครแน่ยังพอได้
โอ้สมว่ามันบ่ถมนี่นองอหลีนี่น้ำน้ำบ่อเราอยู่นี่เป็นนองอหลีทางนั้นก็สูง
น่ะมันเป็นทราย แม่แล้วเขามา เขามายามฝนน่ะเป็นหนองอยู่นะมื้อนี้นะ
นี่ก็สูง อืมโอนทิ่มแล้วบาดนี้
หมดลงแล้วบ่
ทิ่มยังอันนั้นเฮ็ดบาดนี้เตรียมสิไปค่ายแล้วบาดนี้เอา
ไปได้บ่
เฮ็ดบาดนี้เอาครึ่งแล้วเนี่ยเด้อ
เป็นจั่งใด เพิ่นนั่งแต่เตียงเพิ่นบ่ได้นั่งอันนั้นบ่เจ็บบ่
แบบหย่อลงหมดเลยเนาะเพิ่นแบบอันนี้
คดแล้วย่างบ่ได้แล้ว
เป็นเด็กน้อยมาอยู่
อืม
นี่แหละเพิ่นว่าผู้เฒ่าเป็นเด็กน้อยบัดนี้เนาะ
ตัวหยอลง
เออโดย
น้อยลงบัดนี้
อืม
อันแล้วบ่พันดีหยังก็คือแต่ว่าถามเลขนี่บ่จักเลยแหละแต่ว่าถามเลขมีแต่บ่จักดอกเพิ่นน่ะ
ใช่แต่มื้อนี้มันเย็นแล้วเนาะบ่
แม่น
แม่น
ถึงอากาศร้อนเนี่ยรังกะสีก็ต่ำๆจ้ะ
อ้าเพราะว่ามันหนังกะสีมันจุ
คันแล้วเรือนยังว่าพอได้ขึ้นไปอยู่มันเย็นแหน่
รุ่นอยู่ยังว่า อ่าคิด อ่าบัดอ่าบัดแล้วนี่ก็บ่บ่น้อยปานใดเด้อนี่เนาะ
แม่นใหญ่เติบเดะ
อ่าเพราะว่ามันน้อยมันก็บ่น้อยเด้อนี่บ่ดีอยู่แล้วสองเท่า
เพราะว่า มันจักสิว่าจักเสาเนาะหลายเสาเดะ
อ่า มันบ่น้อยแล้วนี่
น้องเอ้ย
เว้านำคน
จักหน่อยก็ได้เรือนอันใหม่เด้อเนาะตู้เนาะ
อืม
เออโต
อ่าขั้นเฮ็ดอ่า
ว่าเรือนเพิ่น
ห้องห้อง
อยู่สองคนหนึ่งกะเฮ็ดหลังใหญ่เติบ
สิขั้นเฮ็ดห้องตัดที่บ่หรือว่าเฮ็ดห้องข้างที่บ่แม่
เขาตาบ่เนี่ย่
เอ อ
อืมเพิ่นลงมาเบิดแล้ว
เขาตาบ่
อ่าแบบครบอยู่นี่
ฮะ
ข้าวต้า
เลย
เขาตาบ่
สาวต้าบ่เพิ่นว่า
ข้าว
เออ
อืมอืมอืม
ต้า
บ่าวต้าสาวเมเนาะ
เพิ่นเว้ากันนะ
สาวทิพย์ไม่ได้มาเนาะ
ทางนี้ขาเดียว อ่ามาทางนี้ก่อน
บ่าวจิตบ่ได้มาบ่าวจิต
มื้อนี้บ่จิตบ่ได้มา
อ่าบ่จิตเพิ่นลงสวรรค์มื้อนี้
บ่าวจิตเพิ่น
พูดต้มทางไว้บาดนี้
ไปเวียกเพิ่นสวรรค์
อืม
ไปเวียกเพิ่นอีก อืมเอาพี่น้องเนาะไปตู้กินข้าวอันมื้อนี้กินข้าวกับแกงไก่น้อยบ่มื้อนี้กะ
อันปูเทื่อนี้พอกว้างแน่
เออ
โอ้แกงไก่น้อยมื้อนี้ก็ได้
ถือผ้าค่ะถือผ้าผมไม่ได้จอยเนาะเอ
ถือว่าเมียจอยแฮ่งตุ้ยขึ้นแล้วตุ้ยกินหลายกินแซ่บ
อ
ไปตู้ว่าว่าสามีน่ะถือผ้าแล้วจ้อยลงบ่
โพด เพิ่นว่าถือผ้าก็บ่ได้จ่อยเนาะมันสิจ่อยบ่แฮ่งกินหลายกว่าเก่า
โอ้
เนี่ย ผ้าแล้ว
ซื้อพายให้อ้วนใช่บ่
คนถือผ้าแล้ว
อือ
เดือนท้องแล้วก็เลยบวม
อืม
เบิ่งอัน
ลดน้ำหนักขึ้นเดือนเดียว
ตู้กินชื่ออันว่าของเชฟก่อน
หาหกโลบ่
เพิ่นทางเอื้อยเพิ่นกันเนาะ
อาตู้แล้วกูจื้อดอก
อันนี้เอื้อยเอื้อยบอต้าอันนี้
บ่เคยหาเราจักเทื่อ เอาเมียในชื่อของกินเทพ
ค่าค่าสร้างค่าอย่างนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับเพิ่
เออเลยขอบคุณเจ้า
อยู่ดีมีแห้งเด้อตู้เด้อ
นเบิดเลยบ่ โอ
เอ้อให้อยู่ดีมี
เท่าไหร่ก็
อันอายุเราจะ
แรง
อายุ
ว่าจักปีแล้วนี่
ยืนคือแม่ตู้นี่
มีเข้ามา
มาบ่ได้ก็
อืม
ได้
เห็นนั่งตะงอกอยู่นี่
อาสา
เอ
ธุ
อสาธุพระเจ้าอวยพร
สา
มันยืนเด้อ
ธุ
เอ้ยเนาะไปตู้ยังจื้ออายุได้อยู่บ่ตอนนี้จะว่าลืมแล้วไปจ้ะอายุเพิ่นก็
อายุแม่ตู้เท่าไรแล้วเดี๋ยวนี้จื้ออยู่บ่อายุแม่ตู้ฮะเท่าไรเดี๋ยวนี้
ว่าเนาะ
เออ
บ่ได้ยินแล้วกันเฮ้อๆเลย
เดี๋ยวบาดนี้สามีบ่ได้ยินดอก
คันเฮ้อๆแล้วบ่ได้ยินแล้ว
โอ้ยเงินแปดสิบไป
ฮะ
หึ
เอาเงินแปดสิบไปเอาไปซื้อยามาชัก
โอ
เป็น้เมื่อยแล้วซื้อยามาซัก
ได้เท่าโลมือล่ะ มาชักเฮอคืนวานนี้
อืม
ชัก
อืม
เครื่องเครื่องหลอดมีมือสาม
เป็นจั่งใด
ว่าว่าเส้นแตก
อืม
แล้วเขาไม่มาโคเถากันหนี
เส้นแตกแล้ว
เงินก็เฮอล่ะ
แม่ตู้เพิ่น
น้ำยาบ่เข้าบ่
เออ
หนึ่งมาเพิ่นก็เป็นผู้เฒ่าแหน่ก็เลยมันนั่นซักเข้ายากเนาะ
ไอ้นั่น
แม่นเส้นเอ็นก็
ไอ้นั่นบอกก็ไม่มา
บ่ปกติปานใด
โอ้ยเราชอบใจก็ไม่ได้มาชักเฮอ
อืม อืม
เสียเงินเสียเงิน
ซักยาก็จนบ่อยากเข้าพู้นแหล้วหนังก็เหนียวพู้นแหล้วบัดนี้
อยู่ที่
หาเส้นหาเอ็นก็ยากนะ
แม่น
ยังแต่หนัง
ว่านั้นก็เป็น
อันเพิ่นบ่สบายเพิ่นเป็นไข้น่ะบ่เพิ่นว่าน่ะเพิ่นซักยา
จังว่าเป็นเมื่อยโรคผู้เฒ่ามักเมื่อยอากาศร้อนหน่อยหนึ่งแล้วว่ะ
เออแม่นแหละเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็เป็นเมื่อยเนาะ
อันนี้ก็เมื่อยง่าย
ยันยันว่าทางในตู้ครับ
อ่าบอยจับกล้องถ่ายเอื้อยได้แป๊บหนึ่งเอาเงินไว้ให้แม่ตู้เพิ่นไว้ซื้อซื้อยาหรือว่าซื้อได้ได้กินข้าวหมากน้ำ
นางที่เมื่อ
ฮะ
พุเพิ่นก่อน
นางที่ไปอีลาเพิ่นบ่
แม่นยังสิไปต่อแวะแม่ตู้ก่อนจั่งสิลงแก่งกะเบา
แม่น ตู้อันนี้น่ะเราเอาเงินให้เจ้าไว้ใช้เด้อหรือว่าซื้อข้าวหมากน้ำพุ
อืม เออจ้าคุณเจ้า
ซื้อยาเด้อ
ซื้อแนวกิน กินแต่ต้มไก่น้อย
แม่น
จบ
สาธุเนาะ
มาให้เราให้ลงลบลบมาให้ลงตอนใดให้ดีให้ดีดีไม่แห้งประมาณให้ยืนเด้อเจ้ามาได้ให้ลำให้ลง
สาธุเนาะ
สอนเสียปัญญาเพิ่น
คำอวยพรของแม่ตู้เพิ่นนี่มี
เอ่อ
ให้
แต่
เพิ่นอวยพรยาวแรงอยู่
ไหลให้ลง
อ่า
เดะ
ความเพื่อความ
กว้างขวางร่ำรวยอยู่ดีมีแรงเนาะ
ให้ลูกอะ
อายุมั่นขวัญยืนคือแม่ตู้นี่
มัน
ให้ยืนได้ครึ่งหนึ่งของแม่ตู้ก็เอาแล้ว
แม่นเนาะ
โอ้จำแม่ตู้ก็
แล้วเนี่ย
สา
ใช้ในธงนี่
ยืนเด้
ในธงนี่มีเงินหลายบ่ในธงนี่
อ
ในธงนี่มีเงินหลายบ่บ่อนไว้เงินนี่
ใช้ถุงถุงมีเงินหลายอยู่บ่วะสามีวะ
บางคนก็
ในธงนะ
ถุงน้อยนี่มีเงินหลายอยู่บ่ถุงน้อยในเสื้อนี่
มีแต่สาบ
มีบ่
มีหลายอยู่บ่อ๋อมีหลาย อยู่
มีอยู่ในไซเบิ่งดูบ่แม่นร้านเอาไปซื้อขนมแล้วบ่
แม่นร้านลักยกไปซื้อขนมเบิดแล้วบ่
ติดไว้
ส่งเที่ยว
เสื้อเป่า
โอ้ถุงเสื้อเปล่า
พอดีได้เงินมาใส่ไว้ให้ค่ะ
อย่างกระติ้วเช่นนั่น
อยากกระติ้วเส้นหนึ่งว่ายังจื้อได้อยู่แท้เนาะเพิ่นว่าเอาอยากกระติ้วไว้
จื่อ มันไว้เงินเพิ่น
เอาไว้เนาะอย่ามันนั่นเหีย
เดี๋ยวมันเหีย
แล้วไผไปตู้แบบ
เอาไว้
ลืมนะคะว่า ระวังลืมอีกก็พอแล้วเนาะอย่าลืมนะ
สองใบเด้อเงินนี่เด้อเหลือจงหาเพิ่นแต่ใบเดียว
ทำสีตาทำสี
ไว้
สองคน
จักแล้วเลยเนาะ
หึเป็นอะไรเมื่อยบ่
เมื่อยบ่ตู้
ฮะ
เมื่อยบ่
เออก็พ่ออยู่
โอ้เบิ่งแต่เสียงเพิ่นเว้าเนาะแล้วก็หันใจแบบหืนหะเดินหะแรงเด้
มันหวังมันจะออกมันคาอยู่ก็
เมื่อยจนเว้าบ่ออก ว่ามันแบบหืดหะ
นี่นะมามาพี่ไก่ยังอันเว้าแจ้งบ่ดีโอ้ยังเมื่อยเบิ่งมองของของคนเนาะ
เมื่อยแรงเลยเนาะตอนนั้นมาตอนนั้นเพิ่นยัง
ชอบ
สายตาเพิ่นก็ยังมัวเลยมัวแรง
วันนี้มันหอนเด้
แม่นมื้อนี้ยังไคแต่ลมนะตู้เนาะ
อืม
อ้าโธ่แต่ละมื้อนี่มีตู้อยู่นี่ป้าคือสิร้อนแรงเนาะ
โดย
โปะน้ำนำเลยแม่นบ่
โดย
จุ่มน้ำใส่เพมาเช็ดมาลูบเนาะ
มาตั้งแต่ปีแรกพี่น้องเนาะ
อาบน้ำ
ไม่จนสิออกแล้วยังสิได้เปลี่ยนใหม่จังได
หอนอยู่เมื่ออยู่คือเดียวใครอาบไหล
เค้กน่ะครีมเขาน่ะเล็กน้อยเนาะอาบน้ำหลายก็บ่สบายอีก
อาบจังกินอาบจังเชอ
ว่าอากาศมันร้อนเนาะไปถึงน้ำลายค่ะ
อาบแห้งอาบ มันออกหอนออกลมเลยมันผัดหอนได้วาน
จั่งใดเนาะ ถึงน้ำลายยามบัดยามแดดเป็นมักเป็นไข้เป็นไอเดะ
แม่นนั่นแหละ
อากาศร้อนร้อนจั่งซี้เพิ่นถึงน้ำคือเวลาอันเราอยากอยู่ตากแดดหลายแล้วไปอาบน้ำหั้นแหละ
มือกล้องเราหนูเป็นได้เที่ยงอยู่บ่มือกล้องนี่กะ มือกล้องคืออยากลอยๆซั่นล่ะ
ฮะเบียร์สองฟองแล้ว
มือกล้องก็กินเบียร์บ่นำรถอีกติ
เนาะ เพราะว่ามื้อนี้คือ อ่า ไปเปิดหูเปิดตาแล้วพี่น้องเนาะทางสามีก็เพิ่นใกล้คลอดแล้ว
พาไปดินน้ำก่อนแต่แม่ปุ้งบ่ได้ลงดินดอกเนาะพี่น้องไปนั่งชิลๆ
เมื่อวานนี่ ตกใจอยู่ว่าอ้าว่าจะว่าอันเพิ่นสิคลอดบ่เห็นเพิ่นโทรมาบอกว่าตาว่าเจ็บท้องเนาะ
ท้องปั้น
ยังบ่ได้ไปดอกว่าอันไปดินเฮาว่าอันอยู่แก้กระเบาว่าซั่นเนาะคือสิแม่นมื้อคลอดเพิ่นนั่นแหละว่า
บ่บ่ได้แวะได้แต่โดนแล้ว นี่แหละจังว่าเพิ่นก็ใกล้สิคลอดแล้วก็พามาพาแวะซะก่อนใช้มือกล้องเฮาก็คือได้ยินว่าเซเซว่าซั่นเมาแดด
อะไรว่ามือกล้องคืออยากนอนแท้
เอ อ เมาแดดมือกล้องก็ได้เนาะอ้าโธ่เอ้างวกมานี่ใช้คือให้บ่แล้วนะ
ฮะ
ฮะว่าดอกอันนี้ <laughs> บ่แบบ
เราเมื่อยเด้แม่แต่เมื่อยแฮงๆเด้
อืม แล้วเราอะบ่สบายแน่
บ่สบายแล้วก็เมื่อยเนาะ
มื่อยค่ะอยู่
นั่งนี่จังหวะใดจังหวะนั่นนะนั่งนี่เนาะ
แล้วเพิ่นนะเนาะนั่งด้นเลยนั่ง
โอ้ยแบบ
นั่ง
กระหมอบอันนี้นะ
นั่งดุน
แบบนี้นะ
เออเนี่ยนั่งขากบบ่นั่งปะเลยขากบ
นั่งแป้นั่งแป้ขากบ
นั่งแปะขากบ
คนเข้าคนก็สิแนวนี้บ่เนาะ
หืม
คือสิมีคือ
มันจะเราเว้าหยังเกาะ กบเท่าบ่จะเว้านะหรือว่าคนเฒ่าบ่
คนเฒ่า
เออ คนเฒ่า โยเฒ่าแล้วก็กลายเป็นเด็กน้อยคือเพิ่นว่าแหละเนาะ
จังไดก็เขียวโป้งอีกบัดนี้
อะน้องแววตาเอาไม้หนีบใจไม่ตู้เพิ่นเนี่ย
อืมจังไดก็เขียวไปตู้โป้งลงอีกบัดนี้
อืม เออว่าแล้วก็จักว่าพวมพวมร้อนเนาะพวมอีไทยแขวยังจังเล่มตู้ฮะ
ยังเขียวจักเล่ม
หมดแล้วบ่
เราบ่ได้ยินจับ
อ่า
เพิ่นบ่ได้ยินนะหัวเพิ่นซื่อแหล้ว
อันอันเราเคี่ยวหมากแล้วต่ำมาได้เดี๋ยวนี้เรายาต่ำเลยบ่ตะกี้เราต่ำนะ
เพราะว่าเพิ่นบ่มีเขี้ยวอันเขี้ยวติ
ต่ำใจ ใจ อืม
ตัวนี้มันเป็นเขียวลักโป้งแล้วบ่สัญญาณบ่ได้ตำ
ก็สิยังต่ำอยู่บ่มันกระปุกน้อย
อืม
เขียวลักโป้งออกแล้วบ่ว่าเขียวนะวะ
เออ ตอนนั้นมีขกน้อยตอนนั้นเนาะ
อ่าตะกี้เรามีโคกน้อย
แม่นไผใหม่แบบว่า
ไผไหม้แล้วโคกน้อยแล้วนั่น
สงสัยไผใหม่เอาขกน้อย
ถ้าเอานี่
แล้วก็ยิกเอานี่นะหัวเล็บจนมุนหมดเลยนะ
บางนี้ตู้
เรายิกเอาเด้
อ่าตู้
พูนหัวเล็บโป้มือนั่นเห็นบ่
เออ
อู้
เออเราเรายิกเอาเด้ เรายิกให้มันหมุนหมุน
มันบ่บ่เจ็บบ่ตุ
บ่
อืมบ่เราอะมันด้านเลยเด้
ด้านน่ะยิกตลอด
อ่า มันด้านแล้วมันกลายว่าอ่า
มันแข็งเนาะ
มันกลายว่าเจ็บแล้ว
ใช้ขกน้อยเคยตำนะไผใหม่เลย
คกน้อยเด้สามีวะ
ฮะ
คกน้อยตำหมากเด้
ขกน้อยตำหมากฮะ
ให้ไหม
โอ
อืมไฟ
ไผใหม่แล้ว
้
ไหม้
เนาะ
ไฟใหม่ไปตรงกันเลยคกน้อยเพิ่นกะ
เออ อืมอืมอืม
เอาขกน้อยนำบ่ทันเลย
อ่าเนาะอ้าวเป็นไข่ก็ดีเช้าไว้ไว้เด้อบัดนี้เด้อสงกรานต์ปีใหม่นะแต่ว่าทางนี้เพิ่นบ่ได้ผูกคุมผูกแขนได้พี่น้องเนาะ
เพิ่นถือศาสนาคริสต์เด้
อ่าแม่นถือศาสนาคริสต์เพิ่นก็เลยบ่ได้ให้ผูกคุมผูกแขน
เบิดบ้านเลยบ่
เบิดบ้านเลยได้
บ้าน
เพราะแล้วก็ผู้ได้เข้าอันละ
เขตอันไซบุรีเด้อเนาะอันนั้นน่ะแม่นบ่
อ่าแม่นแม่นแต่ขนาด
ส่วนหลายมีแต่ศาสนานี่
แต่งแต่งงานก็ยังบ่ได้ผูกแขนนะบ่าวตาเคยถามชื่อน้องหยังเนาะเราสาวขายดอกกระเจียวสัญญาในคลิป
โอ้
อ่าช่องบ่าวตานั่น
ชื่อสาวไฟดอกกระเจียว
โอ้ยเราว่าแต่งออกแต่งงานก็มีแต่เข้าผ้าควันแล้วก็แบบนี่ก็ชื่อแล้วก็
ขอซอยก็เอาเงินยืนใส่คันเนาะ
อืม พอเพิ่นห้ามผูกเด้เพิ่นห้ามผูกแขนเพิ่นบ่ให้ผูกแขน
ไปวันอาทิตย์แล้วก็ไปเข้าโบสถ์อันนะเพิ่น
อืม
ไปเทศน์ไปนำหั้นนะ
แม่นแม่น เอามีแต่นั้นนั่นแล้วฉันเนาะอ่า อยู่ดีมีแห้งมีตู้ก็เป็นโฮมโพโฮมไส้ลูกให้หลานก็สิได้เดินทางไปต่อเนาะ
อืม
ใช้แหละมีอ่าแบ่งมีใบให้มีตู้เพิ่นอยู่บ่มื้อนี้เนาะ
เรียบร้อยแล้วสเจ็บเพิ่นให้แล้ว
ใบไม้เริ่มโป่งแล้ว ให้แล้วบ่
ป้าเนาะ ส่งเมและกูกระเป๋าอยู่รถ
เออ เออเอาเอาเอาจะเบิ่งซอกหาเบิ่งก่อนเนาะ
สตา เขาไปซื้อกระเป๋าไปป้าอยู่รถแขวน
อื มแหน่บาทนี่ลูกหลานมองเงินให้ให้แล้วบาทนี่โอ้ย
ได้จักใบอะไรกินนี่จืออยู่บ่
ฮะ
ได้จักใบแล้วเงินนะ
เราบ่ได้ยินดอก
ได้เงินจากใบกี่นี่
มันก็นี่อันได้เงินจักใบสามีวะ
สอง
เออ
สอง
โอ้จื้ออยู่สัน
ถือกอยู่ซะ
สองใบ
ปลาเย็นให้ใบหนึ่งข้าวเจ็บให้ใบหนึ่ง
โดย
แต่ว่า แต่ว่ายอมอย่างเดียวเลยนี่บัดยามถามเลขเลยมีแต่บ่ฮู้มีแต่บ่จัก
ถามแล้วไม่ดูคือเราบอก
อ่า
เลขสิออกหยังตู้บ่ต้าเพิ่นว่าอยากได้เลข
โดย
เลขสิออกหยังเพิ่นว่า
เอิ้น
จักแล้ว
เห็นเลย อันเด้โอ้อยู่
อ่าเด้
เอ้ยว่าลูกหลานอยากได้คืนแล้วบ่ให้เลยนะนี่
หายห่วงรถเรื่องมีตู้บ่นั่น
ไม่ตู้เราบ่อยากบอกเรายันบาปไปจักแล้ว
บาปแล้วเราบาปเราอะ
อ่าอันนี้ซับเบาต้าเพิ่นเอาให้
ความผันน
อ
เด้อไว้ให้แม่
ะ
ื
ตู้
อืมจ้า
ม
ซื้ออยู่ซื้อกิน
อืม
เธอให้ดีมีแรง
ไปชื่อมากไปชื่อมาก
ขอบุญขอ
นั่นแหละแนวกินแซ่
ไว้ซื้อ
อ่
บเพิ่นนะ
ไว้ไว้ซื้อชิ้นแห้ง
า
ให้เงินเด้
อ้าว
ออยู่ดีมีแรง
โธ
ให้โชคของบ้านให้ร่ำให้รวยเจ้า
ให้ได้ลูกง่ายๆเด้อตู้เด้อ
เพิ่นเพิ่นขอบุญขอคุณเปิดรู้
กินหน่อยสิได้ร้านนะได้นี่
มาขอบุญของคุณขอโชคขอมาเฮอเสาะมาหาใดมีเฮยกมีเฮยลงกลางเพียงดีให้พื้นเพียงหูเด้อ
เจ้า
ไหลมาไหลเฮเป็นผู้ใหญ่ไม่สูงเฮยไหลเฮยลง
อืม
อ่าคำสุความในตู้เพิ่นยาวขนาดเลย
ยาวเลยดังเถื่อจนจวดเนาะยันละเมื่อย
คันอวยพรนี่ยาวเลยเด้
เออ
จำ
เราเฮงว่าเมื่อยใช่บ่
แต่เมื่อยแล้วก็พอแล้วเด้อรวยแล้วบัดนี้
อืม
เป็น
รวยแล้ว
แห้งเด้อตู้ก็เด้อเจ้าซะเจ็บเป็นน่ะกะ
อ่า
เย็นเขาเป็นปลาไหล
ฝนยังบ่ได้เช้าเลย
เป็นตะเกา
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ยินเขาว่าได้
อืมยันละเมื่อยเด้
มีแรงมัน
เพิ่นยังจมเมื่อยอยู่เนาะ
อืม
ยืน
สาธุเนาะ
เออ
อ
ที่เมื่อืแล้ว
ม
หึ
ที่เมื่อแล้ว
สิเมื่อยแล้วบ่
เออสิได้ไปปะแล้วสิไปต่อแล้วบัดนี้
เออสิอาลงไปแกล้งกระเบาก่อน
เออ
มื้อหน้ามื้อหน้าสิมาหาใหม่
เออ
มื้อนี้น่ะกายมาแล้วก็แวะก่อนเห็นก็อ่องก้อยอยู่ว่าซั่น
คันสิมาแสดงพยามันค่ำ
อ่า
มามาเบิ่งเรือนใหม่แม่ตู้
นะเผื่อไปเผื่อมาก็เลย
โดยโดยโดย
แวะมาเบิ่งเพิ่นก่อน
เอามีแต่ว่าซั่นแหล้วซั่นเนาะบอกไม่ตู้เพิ่นใกล้ๆแน่ยันเราบ่ฮู้ได้อหั่นอ่าอ่าอ่าฮะ
ได้ปะแล้วเด้อ
โดย
ดีไม่แห้งแม่ตู้ก็มาใส่ไก่เห็น
อืม
เซาไวๆเด้อ
นั่งตะงอกอยู่นี่เด้อ
เออมัน
โดยสาธุ
ให้มันให้ยืด ตู้นี่แหละ
จาน
มีแต่มันนี่แต่ยืนนั่นแหล้วเนาะเอาเอาไม้นำไม่ตู้เพิ่นแน่ซั่น
อ้าว
อ่ะบอกบอกให้ไม่ตู้เพิ่นบ๊ายบายอะฮะเราเรา
บ๊ายบายอยู่ตู้
บ๊ายบาย
เราเฮ็ดเป็นไหน
ไม่
อันนั้นน่ะนะเนาะโอเค
สบายดี
โดยสบายดีพี่น้องเนาะเฮ้ยเนาะอะไรกันได้
แม่ตู้เพิ่นกาเนาะ
ว่านั่ง เจ้าอะ
โอ้ยสงสารแต่แม่ตู้เพิ่นนะอากาศร้อนนี่แหละ
โดยโดยโดย เอาพี่น้องเนาะถ้าเรารุ่นเรื่อง
ว่าสงสารแต่ทั้งแม่ตู้ซุเพิ่นนี่แหละว่าอากาศร้อนอยู่นี่มันผัด
แม่น
ต่ำกับหลังกะสีเด้
ว่าเพิ่นก็เร่ง
แม่นนั่นแหละ
โอ้ยคืออะไรใครย่อยเนาะโอ้
มือ
โหนำเล่าวังหันน่ะบ่ได้ว่าวังแรกๆนะ
หาเฮ็ดให้อยู่เพิ่นว่า
อืมโพะน้ำเช็ดน้ำเอาเนาะ
แม่นแม่นเสร็จหนำมาเสร็จแล้วก็ไปแล้วเราจะเป็นใครน่ะมันโพแต่หนำ
อืม ถ้าบ่ถึกน้ำบัดแห้งกะเต็กเนาะ
แม่นก็แม่น เปิดพัดลมให้ก็หอนบาดนี่โพน้ำแล้วก็ไข้บาด
อืมพี่น้องเอ้ย มันแฮ่งพัดความร้อนมาพัดลมก็ได้
แม่น
อืมเนาะพี่น้องเนาะกะทางเฮือนนี่เพิ่นก็เริ่ม
อืม
อ่าสำเร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะกะสิทันอันแล้วอยู่บ่อันก่อนหน้าฝนสิมาอยู่บ่ตุ
สิแล้วอยู่แล้วว่าล่ะแล้วอยู่เพิ่นว่า
อ๋อ
มันก็ขึ้นสามีเด้มีแต่เทพื้นแล้วก็เฮาก็ก่อก่อแล้วก็โบกบาดนี้หั้นนะ
โอ้ยเนาะ สิได้ย้อมสีอยู่บ่
จังว่านั่นแหละ
อ่าเป็นผู้ใหญ่ทางใดเพิ่นมาช่วย
ทางผู้แลอันแม่วงเดินเด้กับนางแม่นาอยู่สวรรค์แล้วว่าเพิ่นมา
บ่เตียงบ่ โอ้
เป็นสะพานอืม
โอ้ยเนาะ กะค่าส่งค่าสร้างนี่เบิดเท่าใด
40,000ล่ะ
สี่หมื่นแล้วเบิดหลังเลยบ่
แม่น
โอ้
อืม
อายุซั่นเนาะ
แม่น
ก็มีแต่ว่าประมาณนี้แหละเด้อทางลูกก็สิได้ไปต่อก่อนเนาะสิได้กลับก่อน
กลับบ้านแล้วเด้ อบาดนี้เด้อ
นางเมย์ยังเฮาห้องน้ำสบายด
สบายดีเด้ อเนาะ โดยอยู่ดีมีแฮงเด้
ีล่ะอยู่ดีไม่แห้งอืมอืม
อ ลูกก็กลับปะก่อนบัดนี้
โดยโดยนางเมย์ยังเฮาห้องน้ำเด้อ
โดยนะพี่น้องคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อทางสาวแววก็สิได้เดินทางไปอยู่อาแก้งกระเบานะพี่น้องเนาะไปหลินเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ <laughs> ก็มื้อนี้จักสิว่าจังใดเด้อพี่น้องเนาะคือว่ามีข่าวว่าพายุสิเข้าหรือว่าฝนสิตกเนาะก็แหนมเบิ่งก้อนเมฆก็คือว่ามันมืดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ปีใหม่มาฮอดแล้วเนาะอ่าก็ในการใช้ถนนหนทางก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดคลิปนี้สาวแววก็สิขอกราบคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพบพ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อบ๊ายบาย